รู้แล้วชื่อป้าเฉยๆ
หันหน้าทางนี้ หันหน้าทางนี้หันหน้าทางนี้
หมอตรวจก่อนสิ
หมอตรวจก่อนหมอตรวจก่อน
หมอต้องตรวจก่อนยังไม่ฉีด
ยัง หลับตาป้าเล่าให้ฟัง1 ถึง 3 1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก
นับ 1 ถึง 3 โอเค
4 5 6จิ้งจกยัดไส้ I am sorry
ดูซิว่าป้าพูดผิดเปล่าฮะ
หา
ไม่ฉีดได้ไหม
ไม่ฉีดไม่ได้ไม่ฉีดเราจะไปสิงคโปร์ยังไงล่ะ
หมอต้องตรวจ โอ้จะไปสิงคโปร์ด้วยเหรอ
ใช่ป่ะใช่ไปสิงคโปร์โอ๊ยไม่ผิดคุณหมอ
จะไปสิงคโปร์เหรอเดี๋ยวหมอสอน
ไปสิงคโปร์ต้องฉีดด้วยเลย
เดี๋ยวหมอ
มาก่อน
บอกให้ว่าไปที่ไหนบ้างสนุกสนุก
ไปที่ไหนบ้างอุ้ยมีเลโก้แลนด์ด้วยป่ะถามคุณหมอคุณหมอเคยไปเลโก้แลนด์ไหม
เออใช่มีเลโก้แลนด์ด้วย
คุณหมอเคยไปเลโก้แลนด์
โอเค
ไม่เอาไม่ดูไม่ดูไม่ดู ไม่ดูไม่ดู ดูออยดูดีดู
อะไรวะไอตัวเล็กนู่นทำอะไรวะ
เห็นไหมเสร็จแล้วเห็นเปล่า
เสร็จ เจ็บที่ไหน
โอ้โห
อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้อย่าฟอร์มอย่าฟอร์มไม่ได้เจ็บอะไรมาก
เห็นเปล่า โอ้ไม่ได้เจ็บอะไรเลยใช่เปล่า
เจ็บ
นิดเดียว
ไม่เจ็บขนาดนั้นหรอก
โตแล้วอายเขาเห็นเปล่าอายเขาปะ อายเขาป่ะ อายเขาป่ะโตแล้วอ่ะ
เจ็บ
ไม่เจ็บแล้วไม่เจ็บแล้ว
นับ1 ถึง 3หาย1 2 3หายยัง
ไม่เอา
หายแล้ว
มันฉีดตรงไหน